โอ้ยกินอะไร
ฟัง
เอาไปทิ้งเลย
ทิ้งอะไรล่ะ
ไอ้เนี่ย
ทิ้งหมดแล้วมั้ง
อ๋อ
พริกกระเทียมโรย
ใช่ไหม
มีไหมพริกสดมา หั่นพริกสดอ่ะ
พริกสดแล้วมีพริกหนูสดยังไง
อ่ะให้ป่าตัวหนึ่ง ให้ป่าลอง ป่าลองแมงกะพรุนหัวกระสุน เอาคน800แล้ว
มา
ทุกคนเราเป็นช่วงที่งดโซเดียม
เหมือนกิน
ลาด
เหมือนกินปลาหมึกเอาดิวลองดูอร่อย หากินยากใครซื้อไหนมาเนี่ย
ไม่บอก
ราดน้ำจิ้ม
อันนั้น
ซีฟู้ด
แล้วอันนี้อ่ะทีเด็ด
อร่อย
ซีฟู้ดมาทีเด็ดซีฟู้ด ขอบคุณครับ
ป๋าทำงานระยองอ่ะ หากินยากไปไอ้แมงกะพรุนดอง
เป็ดแต่แซ่บ
กระเทียมก็เป็นก้อนไปเลยจ้า
กินก่อนแล้วโตก่อนเนอะ
โอ้โห
เอามาอยากกินเหรอ
ไม่
ทุกคนขอแสนใจหน่อย
เห็นพริกก็คือแบบ แสบตับแล้วว่าดิว
ไม่อยากเนื้อทิ้งเลย
คำแรกเป็นของพี่อิน
อย่าเพิ่งกินคนน้อยอยู่เลยเธอ
ทุกคนขอแสนใจ
คนยังน้อยอยู่เลย
น้ำจิ้มซุกี้มีไหมเขาบอกซุกี้อร่อยนัวใน
ซีฟู้ดเลิศสุดแล้วพ่อ
เด็กๆต้องมาลองมาทุกคน
มีสองน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มถั่วด้วย
น้ำหวาน
อ่ะ
นี่ไปเรื่อย
หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งดิว
อ๋อ
ขอสองใจก่อน
ไม่ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเอาน้ำลายสอแล้ว
20,000 20,000
น้ำลายสอแล้ว ขอ100,000ใจแฟนคลับ แมงกะพรุนหัวกระสุน
หั่นใหม่ เดี๋ยววิ่งไหนไหน ไม่ออกกำลังกายลูก
อร่อย
อื้อหือ
เหมือนกินปลาหมึกนี่ที่ว่า
เสียงแบบว่า เสียงคือแบบ
กรอบมาก
ดังอะไรอ่ะดัง
อร่อย เหมือนกินวุ้นแต่มาอร่อย
กระดูกมาเสียงกระดูก กรุบกรับมาก
เคยกิน
ที่จะไปอยู่กับบางดินอ่ะ เขาดองให้กิน หากินยากตายไป
ยากนะของแพง
นั่นไงว่านะ
เดี๋ยว
อร่อยนะบอกอร่อยก็อร่อยจ้ะ
กินเลย
เอาอีกที่ใส่พริกมามันจะไปหาให้ พอป่ะ
เอากระเทียมมาให้หน่อยแกม โอ้ย12 หัว
ป๊าด ป๊าด
เนาะ
ถึงว่าอร่อย
ไม่กล้ากินหรอก
ไม่พี่ดิวกินเห็นบอกแล้วว่าเดือดร้อนคนอื่นอีก เดือดร้อนคนอื่นอีกเนี่ยเขาเนี่ย
อร่อยไหมอร่อยไหมล่ะ หากินยาก
เอาอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรยังไม่ได้ใส่อันนี้เลย
ลอง หืม หืม
อ้าว
หืม
อ๋ออัน
อ๋อเขาต้องให้โรยนี้ด้วยเหรอ
มันเป็น
เอาเรื่องมาเนี่ย
พี่อิน
เดี๋ยวเปล่า
มันมาคนละอัน
เอาเหรอ
ทุกคน ทุกคน
ไม่บอกกินแล้วติดใจ
ทำไมแบรนด์นี้อร่อย
อีอาจารย์ใหม่บ้าน
FT เดี๋ยว ให้ไอเรียวให้กำลังใจไอเรียวเกาะ ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจปาดิวก่อน
ยืนยืนยืน
หมอปลาเดียว
อันนี้ดองอะไรดองซีอิ๊ว
น่าดูปลาเดียวกินโอ้โห
เขาดองเกลือ
เคี้ยว
ใส่โอ่งเป็นโอ่งนะดอง
ป๋า
กระป๋าไปหาเพื่อนมันคือว่าไปกินในยอง
อืม อืม
เดี๋ยวเชงเออ
เอาพอน้ำกินเลย
น่าทำแบบปรุง
อร่อย
อืม
ไม่มีใคร
แล้วเขา
ไม่มีใครกินเลยอ่ะ
อืม
อยากนะ
ป๋ากลับ ป๋ากลับ
อืม
ก่อนตายใครไม่ได้กินหัวกระสุนไม่ได้กินแมงกะพรุนหัวกระสุน เสียชาติเกิด
เนี่ย <laughs> ไม่ว่าแล้วอร่อย
อร่อยมาก
แม่
อร่อยมากไหมเรื่อง
อร่อยแบบเอาตรงๆนะ ดิวไม่เคยกินแบบปลาหมึกว่าอร่อยแล้วนะปลาหมึกที่ลวกอ่ะแล้วจิ้มอ่ะว่าเลิศแล้วนะ อีดอกอันนี้คือ
โอ้โห
โอ้ยขอโทษนะที่อุทาน เฮ้ยแอลแล้วแอลเรียกพูดอะไร
หัวเราะหัวเราะ
โอเคลูกโอเคบ้านเราจะไม่พูดคำหยาบโอเค ทุกคน มันมีความแบบ กรุบ กรอบ แตกในลิ้น
อืมไหนอะไรเนี่ย
น้ำยำคือช่ำ
นี่มั้ง
คือแบบเกิดมาไม่เคยกินของอร่อยเท่าขนาดนี้แล้วแบรนด์คือบอกไม่ได้ประเด็นเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างแต่ถ้าจ้าง เดี๋ยวติดต่อไป
ต่อให้เขาติดต่อมา
ไม่ลูกค้าพี่ดิวซื้อมาเท่าไหร่นะกระปุกละ
ไม่บอกครับ
กระปุกละ700
แพง
แกดูนะ
พอกินแล้วเป็นไงอร่อย <laughs> เมื่อก่อนป๋าไปทำอยู่ระยอง เขาดองเป็นโอ่ง
มา หนูพูดเลย
อร่อย
มาต้องได้กิน
ไม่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 
มันไม่เคยกิน
เดี๋ยวหน้ากลัว
มีนมา
ไม่ใช่เป็น
มีน หนึ่งแมป
ไอ้มีต้องหัดกินดูอร่อย
หน้าเดี๋ยวเกินแล้ววิ่งทั้งคืนเลยมึง <laughs> มีชุด
ไอ้
มีนเสื้อเพาะเสื้อพี่เดียวมาออกกล้อง
ไอ้หน้า
ออกกล้อง
อร่อยไอ้อินลองกินไอ้มีนกินเนี่ยมีติดใจ
อันนี้เหรอ ไม่เอากระเทียมอ่ะ
เออกินไปเถอะเก่งมันเก่ง
ฟันดีๆน่ากินนะฟันป๋าไม่ค่อยดีอ่ะ
เกินมากมีน
อร่อย
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เหมือนกิน
จริง
ไอ้ที่กินฟูๆที่เขายำมันเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันเนี้ยเหมือนเขาทำมาดีแล้วว่ะเนาะ
อร่อยไหมล่ะเอา
อร่อย
ม
เออ
อร่อยมาก
าก
ฉันได้บอกดิว
ไม่เค็มไม่อ่อม รสชาติแบบกรุบใครอยากรู้พิกัด เอาแล้วสิถ้าขายนี่รวยเลยนะ เจ้านี้รสจริงว่ะ ไม่ลีน่าเขาเลือกมา
ดิวยังไม่เคยกินของสด
ฮะ
อันสด
ถ้าสดอันนี้เรามาลวกเอง
อร่อย
เอาอร่อยจริง มีฟันนะ ป๋าไม่มีฟันเนี่ยไอ้มีนะไอ้มีเนี่ยอร่อยนะ
เออ
เอาจะหมดแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
กินติดใจไอ้ มีติดใจ
เออ
ไอ้มีนะ
อร่อยนะ
อ่ะ
เออ
จริงเอาอีกไหม
กรุบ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 
แล้วพี่อินมาหนึ่งแมตช์อ่ะ
อร่อยปะ
4,700ที่เราขอแสนใจแมงกะพรุนหัวกระสุน
เข้าโรงงานด้วย
อุ้ย
ไอ้ลูก
เลยลูก
จริงนะ
ทักไปขอสปอน
กินกับสาหร่าย
ทักไปขอสปอน
เอาเขากินสลัดเหรอ
แล้วประเด็นเนี่ย
มี
ในเนี้ยไม่มีในตอตอด้วย
ไม่มีเหรอ
อ่าไม่มี
ไม่มีในตอตอนะครับแบรนด์นี้
ใช่ต้องสั่งไรเดอร์อย่างเดียว
จริงเหรอ
โอ้โห
ใช่
ถูก
ไม่เห็นสาหร่าย
คือเมื่อวานอ่ะมีหลัก1 กิโลแต่หมดแล้วตอนนี้1กิโลเหลือแต่เป็นกระป๋อง
รีแอค รีแอค ขายนี่รวย
จริงอันนี้เห็นด้วย
ถ้าขายรวยเจ้าเนี้ย
อันนี้เห็นด้วย
การันตีด้วยพี่ดิวเลยถ้าสมมติมี100กระปุกก็ขายแค่100อย่าแบบอย่าเอาของอะไรที่มันไม่เลิศมาให้ลูกค้า
เออ
เป็นฝาแดงเฉยๆไม่มี
เออ
โอ้ยจะอร่อยจริง
จริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมาอร่อยจริง
กรุบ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 
อุ้ย อ่ะอุ้ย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 ตา
กับ เสียงเหมือนม้าเสียงเหมือนม้าเดินกลับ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 
อันไหนอ่ะ
กรอบ
อันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริง ไม่คาว
มีแล้วอะไร
แต่
ไม่เค็ม
ไม่ได้เลยเผ็ดอันนี้เผ็ด
เข้ากับพริกมากเลยนะนี่ร้าน
เข้ากับพริกราดพริกฉ่ำ
อันนี้เค็มนะลูก
อุ้ยซื้อมาน้อยอ่ะซื้อมา2กระปุกอ่ะ
ไอ้มินไปคำไม่เหม็น
แต่กินขนาดชิ้นเดียวยังแบบ
อร่อยว่ะ
จริงแฟนคลับ
ฟันไม่มีอ่ะฟันไอ้
อันนี้พูดตรงๆนะ ที่เห็นขายใน TikTok อ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันจากแค่ไหนแต่อันเนี้ยคือ
เนี่ยดูติดใจอ่ะเนี่ยให้ดูนะ
ใช่อร่อยมาก
อร่อยมาก
แก
มา
อร่อยจริงเนาะถ้าขายติดต่อมาไหม
ขออนุญาตกรอไปที่ต้นคลิปนะครับใครกินครีมเมื่อกี้ ใครกินครีมนะ กรอไปต้นคลิปเลยนะ ไม่
เอาจะพอดิว
พ่อบอกว่าช่วงนี้ภูมิตก
ใครอยากให้พี่ดิวขาย
เขาตามหา
ใคร
ตามหากระบังอยู่ข้างล่างไม่รู้ว่ามัน
นี่ แมงกะพรุนหัวกระสุนที่พี่ดิวกินเมื่อกี้กด1เดี๋ยวจะหามาให้แล้วบอกเลยนะราคาหลักร้อยอะหลักร้อยอะแกหลักร้อยอะ
แล้วเขาติดต่อมาว่าแบบว่า
คอมเมนต์เลย
บอก